สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเด็กคัดแยกเหรียญ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทวัฒน์ยอดบ้านครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงกาดาพงศรีทัศน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องณรงค์สุชนะครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อเรื่องว่าออมสินสุดเจ๋งครับ
ออมสินสุดเจ๋งของพวกเรามีการทำงานดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดเครื่อง ขั้นตอนที่ 2 นำเหรียญใส่ลงไปในช่อง และออมสินสุดเจ๋งของพวกเรา จะมีการทำงานดังนี้ค่ะ สามารถแยกเหรียญได้ทั้งเหรียญ1บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาทค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน พวกเราได้พบปัญหาการปะปนกันของเหรียญชนิดต่างๆ ทำให้ยากเสียเวลานานต่อการแยกเหรียญและนับเหรียญ อาจมีการหลงลืมจำนวนที่ได้นับไปแล้ว ทำให้เกิดข้อผิดพลาดตามมาได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำซึ่งตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างดี จึงคิดทำโครงงานคณิตศาสตร์ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการแยกเหรียญโดยสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าออมสินสุดเจ๋ง ซึ่งแนวคิดนี้ทำให้ทุกคนสามารถสร้างเครื่องแยกเหรียญขึ้นมาใช้งานได้ด้วยตนเองในราคาแบบประหยัดพอเพียง
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน 1 เพื่อศึกษาหาวิธีในการนับเหรียญด้วยมือที่รวดเร็วที่สุด 2 เพื่อศึกษาหารูปเรขาคณิตที่เหมาะสมกับการแยกเหรียญต่างชนิดกันออกจากกันได้ดีที่สุด 3 เพื่อสร้างออมสินสุดเจ๋งที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากที่สุด สมมุติฐาน สามารถสร้างออมสินสุดเจ๋งที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่า 90% ตัวแปรในการดำเนินงาน ตัวแปรต้น ขนาดของเหรียญชนิดต่างๆ ตัวแปรตาม ออมสินสุดเจ๋ง ตัวแปรควบคุม จำนวนเหรียญ สถานที่ที่ใช้ในการดำเนินงาน ขอบเขตในการศึกษา โรงเรียนเทศบาลบ้านค่าย ระยะเวลาในการศึกษาวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2568 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ตัวอย่างเชิงปฏิบัติการแผ่นคัดแยกเหรียญคือแผ่นกระดาษลังรูปที่เจาะรูเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดต่างๆ ที่มีความกว้างเท่ากับขนาดของเหรียญแต่ละชนิด ใช้คัดแยกเหรียญแต่ละชนิดออกจากกัน โดยมีหลักการทำงานดังนี้ คือในแผ่นคัดแยกเหรียญจะมีช่องรูสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมด 4 ช่อง ตามขนาดความกว้างของเหรียญชนิดต่างๆ โดยจะเรียงจากขนาดเหรียญที่มีขนาดเล็กไปใหญ่ ช่องแรกเป็นขนาดของเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท แต่ละเหรียญก็จะลงตามช่องของเหรียญนั้นๆที่จัดไว้ให้ ออมสินสุดเจ๋งคือเครื่องคัดแยกเหรียญที่คณะผู้จัดทำโครงงานสร้างขึ้น มีลักษณะคล้ายเครื่องเล่นสไลเดอร์ ถือสายพานลำเลียงของใช้คัดแยกเหรียญชนิดต่างกันออกจากกัน โดยใช้แผ่นคัดแยกเหรียญรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบสำคัญในการคัดแยกเหรียญเป็นชนิดแล้วจึงนับ เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง 1 เงิน 2 การวัด 3 สถิติและการเก็บรวบรวมข้อมูล 4 การบวก 5 การคูณ 6 เลขาคณิต 7 เวลา 8 อัตราส่วนและร้อยละ วัสดุอุปกรณ์ กระดาษลัง ดินสอ คัตเตอร์ กรรไกร ยางลบ ไม้บรรทัด วงเวียน ไม้โปรแทรกเตอร์ กาวร้อน กาว เทปใส อุปกรณ์สำหรับตกแต่ง มอเตอร์ ถ่านมอเตอร์ครับ
วิธีการดำเนินการขั้นตอนที่ 1 จุดมุ่งหมายในการศึกษา เพื่อศึกษาหาวิธีการนับเหรียญด้วยมือที่รวดเร็วที่สุด สมมุติฐานทราบวิธีการนับเหรียญด้วยมือที่รวดเร็วที่สุด ตัวแปรในการศึกษา ตัวแปรต้น วิธีการนับเหรียญคือแบบนับทีละเหรียญและแบบแยกเหรียญเป็นชนิดแล้วจึงนับ ตัวแปรตามวิธีที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการนับเหรียญที่เท่ากัน ตัวแปรควบคุมจำนวนและชนิดของเหรียญผู้นับเหรียญมีวุฒิภาวะเท่ากันอยู่ระดับชั้นป.4 เหมือนกัน วิธีการดำเนินงาน 1. เตรียมเงินเหรียญจำนวน 343 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยเหรียญ 10 บาทจำนวน 45 เหรียญ เหรียญ 5 บาทจำนวน 25 เหรียญ เหรียญ 2 บาทจำนวน 18 เหรียญ เหรียญ 1 บาทจำนวน 32 เหรียญ 2. สุ่มเพื่อนนักเรียนชั้นป.4 จำนวน 10 คน โดยแบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน มานับเหรียญที่เตรียมไว้นับทีละ 1 คน โดยมีวิธีการนับเหรียญแนะนำให้เพื่อน 2 วิธี กลุ่มละ 1 วิธี กลุ่มที่ 1 ให้ใช้วิธีการนับเหรียญแบบนับทีละเหรียญบวกกันไปเรื่อยๆ กลุ่มที่ 2 ให้ใช้วิธีการนับเหรียญแบบแยกเหรียญชนิดแล้วจึงนับ 3. สังเกตและบันทึกผลของเวลาที่เพื่อนทั้ง 10 คนใช้ในการนับเหรียญ 4. วิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเวลา 5. เลือกวิธีที่รวดเร็วที่สุด เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการผลิตออมสินสุดเจ๋ง ผลปรากฏว่าวิธีการนับเหรียญแบบแยกเหรียญชนิดแล้วจึงนับเป็นวิธีการนับเหรียญที่รวดเร็วและถูกต้องที่สุด จึงเลือกดำเนินงานขั้นต่อไป
วิธีการดำเนินการขั้นตอนที่ 2 จุดมุ่งหมายในการศึกษา เพื่อศึกษาหารูปเรขาคณิตที่เหมาะสมกับการแยกเหรียญต่างชนิดให้ออกจากกันได้ดีที่สุด สมมุติฐาน รูปเรขาคณิตต่างชนิดกันมีประสิทธิภาพในการคัดแยกเหรียญออกจากกันต่างกัน จุดตัวแปรในการศึกษา ตัวแปรต้น รูปเรขาคณิต ที่ใช้ในการเจาะรูให้เหรียญผ่านรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม และรูปวงกลม ตัวแปรตาม รูปเรขาคณิตที่เหมาะสมกับการแยกเหรียญออกจากกัน ตัวแปรควบคุมจำนวนเหรียญ วิธีการดำเนินงาน สร้างแผ่นคัดแยกเหรียญ ตัดกระดาษลังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างรูปเรขาคณิต รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม และรูปวงกลม ในขั้นตอนที่ 1 ตัดกระดาษลังในขั้นตอนที่ 2 ลองนำเหรียญ 5 บาทสไลด์ผ่านแผ่นคัดแยก สังเกตและบันทึกผล สร้างแผ่นคัดแยกเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลองนำเหรียญสไลด์ผ่านแผ่นคัดแยก สังเกตและบันทึกผล สร้างแผ่นคัดแยกเป็นรูปวงกลม ลองนำเหรียญสไลด์ผ่านแแผ่นคัดแยก สังเกตและบันทึกผล ผลปรากฏว่า รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปเรขาคณิตที่เหมาะสมที่สุดในการคัดแยกเหรียญจึงใช้ดำเนินการขั้นตอนต่อไป
วิธีการดำเนินการขั้นตอนที่ 3 จุดมุ่งหมายในการศึกษาเพื่อสร้างออมสินสุดเจ๋งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการใช้งาน สมมุติฐานสามารถสร้างออมสินสุดเจ๋งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการคัดแยกเหรียญออกจากกัน ตัวแปรในการศึกษา ตัวแปรต้นออมสินสุดเจ๋ง ตัวแปรตามค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยของออมสินสุดเจ๋ง ตัวแปรควบคุมจำนวนเหรียญ เวลาที่ใช้ในการทดลอง วิธีการดำเนินงาน 1. สร้างออมสินสุดเจ๋งโดยสร้างโค้งด้วยกระดาษลัง โดยใช้แผ่นคัดแยกเหรียญจากขั้นตอนที่ 2 2. นำเงินเหรียญจำนวน 4 ชนิดซึ่งประกอบไปด้วยเหรียญ 10 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาท มาใส่ในออมสินสุดเจ๋ง 3. บันทึกผลการสังเกตความสามารถในการคัดแยกเหรียญ 4. ทำการทดลอง 3 ครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ย 5. ทำการทดลอง 3-5 ครั้งโดยเพิ่มจำนวนเหรียญชนิดละ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 4 เหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญ และ 20 เหรียญ ตามลำดับ 6. คำนวณหาประสิทธิภาพของออมสินสุดเจ๋งจากสูตรเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนจำนวนเหรียญที่คลาดเคลื่อนเฉลี่ยคูณ 100 หารจำนวนเหรียญทั้งหมดที่ใช้ในการทดลอง 7. ตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบ 8. นำไปเสนอต่อร้านค้า 10 ร้านค้า และสำรวจความพึงพอใจ 9. สรุปผลการดำเนินงานปรากฏว่าเมื่อจำนวนเหรียญเพิ่มมากขึ้น จะมีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนสูงขึ้น แต่เมื่อนำมาหาค่าเฉลี่ยแล้ว ผลความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยมีเพียง 0.18% ดังนั้นประสิทธิภาพในการใช้งานออมสินสุดเจ๋งมีมากถึง 99.82% และการหาสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้ปรากฏว่า ส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ขั้นดีและดีมาก
สรุปผลการดำเนินงาน จากการศึกษาพบว่าการนับเหรียญจากเหรียญที่แยกชนิดไว้แล้วเป็นวิธีการนับเหรียญที่รวดเร็วที่สุด สามารถสร้างออมสินสุดเจ๋งแยกเหรียญที่ปะปนกันอยู่ได้ โดยสร้างแผ่นกระดาษลังรูปที่เจาะรูเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดความกว้างเท่ากับขนาดของเหรียญแต่ละชนิดใช้คัดแยกเหรียญแต่ละชนิดออกจากกัน คือในแผ่นคัดแยกเหรียญจะมีช่องรูสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมด 4 ช่อง ตามขนาดความกว้างของเหรียญ 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท แต่ละเหรียญก็จะลงตามช่องของเหรียญนั้นๆ ที่จัดไว้ให้ โดยหลักการนี้จะค่อยๆแยกเหรียญที่มีขนาดศูนย์กลางน้อยออกจากเหรียญที่มีขนาดศูนย์กลางมาก เรียกเครื่องมือนี้ว่าออมสินสุดเจ๋ง ซึ่งมีประสิทธิภาพถึง 99.82% มีประโยชน์อย่างมากในการใช้งานและใช้ทดแทนเครื่องนับเหรียญที่มีราคาสูง ซึ่งวางขายตามท้องตลาด สามารถผลิตใช้ได้เองซึ่งมีต้ ต้นทุนในการผลิตต่ำมากหรือไม่มีต้นทุนในการผลิตเลยก็ว่าได้ แต่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี
สรุปการอภิปรายผล การนับเหรียญด้วยวิธีการแยกเหรียญเป็นชนิดแล้วจึงนับเป็นวิธีการนับเหรียญที่รวดเร็วที่สุด 2. รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปเรขาคณิตที่เหมาะสมกับการแยกเหรียญต่างชนิดกันออกจากกัน 3. ออมสินสุดเจ๋งใช้หลักการคล้ายกับตะแกรงร่อนทราย ซึ่งเม็ดทรายมีขนาดเม็ดใหญ่ไม่สามารถผ่านตะแกรงที่มีช่องเล็กมาได้ 4. ประสิทธิภาพของออมสินสุดเจ๋งคือ 99.82% ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องดังกล่าวมีความคลาดเคลื่อน คือเหรียญเพิ่มจำนวนมากขึ้นใช้งานมากขึ้นค่ะ
ข้อเสนอแนะในการออกแบบออมสินสุดเจ๋งควรออกแบบที่ใช้งานง่าย มีความแข็งแรงและมีราคาประหยัด 2. ควรพัฒนาต่อยอดโดยหาวิธีทำให้ออมสินสุดเจ๋งทำงานได้ดีมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ 1. สามารถผลิตภัณฑ์ออมสินสุดเจ๋งที่ราคาถูกกว่าเครื่องแยกเหรียญที่วางขายทั่วไปตามท้องตลาด 2. สามารถแยกเหรียญที่ปนกันหลาย ๆ ชนิดโดยไม่เสียเวลามาก 3. นำหลักการทางคณิตศาสตร์มาบูรณาการและนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 4. ได้ผลิตออมสินสุดเจ๋งเพื่อใช้เองและจำหน่ายได้ในอนาคต
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ